สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากินตามอิโมจินะคะเริ่มเลยนะคะ
ให้มันเหลียวเห็น
กินได้บนช็อกโกแลตชิพเค้กนะคะ
เฮ็ดสบาย
นะคะเพราะว่ามีช้อนช้อน เราแกะได้แล้วใช้เงินนะคะ
บ่ได้เว้าตอนนี้
เออขันขันที่ที่ที่แม่บอกว่าจะให้อันนี้เบาอ่ะ
อ๋อบ่ได้เว้าตอนนี้
จะว่าตอนไหนคะ
เอาโชว์นำเอาโชว์นำ
ออกมาเลยค่ะช็อกโกแลตของเราช็อกโกแลตของเรามีสองชิ้นนะคะน่ากินไหมคะคุณทน
โชว์ โชว์ให้เหลียวเห็นเบิ่งกล้องที่ล่ะ
ตัวนี้ค่ะน่ากินนะคะ เนื้อหนูจะแบ่งให้ชิ้นหนึ่งกินไหมคะเพื่อนๆ
กินนำ พ่อมึงกินอันนั้น โชว์ก่อนติล่ะ
ชิ้นที่สองจะเป็นไอติมนะคะกินช็อกโกแลตค่ะ อันนี้ก็แกะยากเหมือนกันค่ะ กิน
ฟันเกือบหลุด
ฟันเกือบหลุด กัดใต้ช้อนสามรอบก็ได้ หมูพาพยายามที่จะกินมากเลยค่ะ ฉันค่ะ
เบิ่งแม่แกะให้
แม่น้ำต้องกินตามมีมดกินไข่เบิร์ดได้เด้ โดยเฉพาะไอติมหน่อย <laughs> บ้า
เอาออกมาโชว์ก่อน ดึงออกมาจากถุง
ทุกคนคะมันว่ามันน่ากินขนาดไหน
ใส่หัวดอกแดกนำ
เรื่องเข้าไป
นี่ เอานมขึ้นมาโชว์
ใช้เป็นนมช็อกโกแลตนะคะ
หันให้มันเห็นช็อกโกแลต
ไหมคะ
อืม บ๊ายบายที่นี่